กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาให้พี่น้องได้รับชม ตึกนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูตึกบ้านเพิ่นเนาะป๋อ มนุษย์ถ้ำบ่ว่าประเทศไทยบ่มีตึกสูงเนาะเพิ่นว่า ฮอดบ่เพิ่นว่าประเทศไทยมีตึกยี่สิบแปดชั้นบ่ว่า ป้าสมหมายยังงงนำเพิ่นอยู่เนาะเบิ่งเอานี่ ตีตาเบิ่งดูนี่ ให้เพิ่นมาเบิ่งนำกันเนาะว่าตึกเพิ่นจักชั้นนี่ นี่ก็กลัวละยี่สิบชั้นนี่เนาะนี่นี่นี่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดชั้นนี่ นี่
ผมกำลังสร้างใหม่อยู่
เบิ่งเอา เออกำลังสร้างก็มีแต่ว่าตึกอันนี้นี่ คือเรือเนาะ
อืม
แม่นบ่คือเรือเนาะว่าบ้านผมเอิ้นเอิ้นเรือ แต่ประเทศไทยเอิ้นเรือนี่ มันตึกอีหยังพี่น้องอันนี้ <laughs> บ่ นี่มีมีบ่อนประตูพร้อมได้นี่
เออ
เป็นรถเมล์บ่ เนาะตึกรถเมล์เด้นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานี่ ตึกที่ว่าบ่เคยบ่าวสมัยบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องมึง คล้ายๆกับเรือเนาะนี่ โอ้โหนี่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ โอ้ ปาดโธ่ ให้เบิ่งตึกสูงนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ บ่าวสมัยแงนแงนจนคอสิหักแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ อันนี้คือจุดซุมแบบตึกสูงเนาะ
อืม
โอ้โหนี่ พุ่นพี่น้อง ยังสร้างขึ้นอยู่บ่เซาเด้ จักสิสร้างไปซังและกระเดียกกระดอเลยประเทศไทยนี่ โพดว่าสร้างเนาะ เงินเอาค้ำมาแต่ไสมาสร้างตึกสูงนั่นนี่พี่น้องเอ้ยพวก กล่องคือเบอร์แท้วะ
ถึงมาเบิ่งอีกสี่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบังนำ
นี่บ่พี่น้องเห็นบ่
โอ้โหนี่ถ่ายจังซี่นะ
คนเพิ่นถ่ายอยู่ข้างบนเนาะพุ่นเนาะในกระเช้าอันนั้นเนาะ
รถกระจกลงบ่เป็นมันก็ต้องตก
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าดนี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ พุ่นดิ เด้อเด้อบ่าวสมัยสิซูมเข้ามาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ในกระเช้านั่นเนาะ คนแน่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเช็ดกระจกเนาะโอ้ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่
อ๋อมันมีโอ้
ลิฟต์ขนของบ่
เออ
ลิฟต์ขนของเนาะนั่นเนาะ โอ้โห จักชั้นพี่น้องอันนี้ป๊ออันนั้นก็จะเป็นลิฟต์เนาะพี่น้องเนาะหั้นเด้กำลังลงมาเนาะ โอ้โห มีคนพร้อมเด้พี่น้องเอ้ยพุ่นนี่แวบๆๆเห็นบ่ โตสมมุตินี่ โอ้ นี่เนาะ
ตักเออตามมือกันไม่เคยเห็นตัก
เคยเห็นรถตักบ่นี่พี่น้องเอ้ยเลยเห็นบ่เคยเห็นเหรอเห็นบ่รถตักนี่เคยเห็นบ่รถตัก รถแมคโครเนาะนี่ป๊าดโธ่นี่ กำลังก่อสร้างพี่น้องเอ้ย ฮู้พี่น้องบ๊ายบาย เนาะ โอ้โห ทำงานนี่ สุดยอดเลยสร้างใหม่เนาะ นี่คือตึกสร้างใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นด้านล่างด้านข้างเนาะ โอ้ เพิ่นขุดก่ออยู่บ่เซาเด้พี่น้องเอ้ยโอ้ เบิ่งไปนำกันยาวๆพี่น้องเอ้ยโอ้ป๊าดโธ่ บ่าวสมหมายคลิปนี้บ่าวสมหมายสิให้เห็นแต่ตึกเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากเห็นตึกประเทศไทยว่า ใหญ่และสวยงามสูงมีจักชั้นจักชั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่า มนุษย์ธรรมเพิ่นบอกว่าประเทศไทยตึกบ่สูง บ่ฮอดยี่สิบแปดชั้น แต่ บ้านเพิ่นน่ะเพิ่นมีตึกยี่สิบแปดชั้นเด้อพี่น้องบ้านมนุษย์ธรรมเนาะ เพิ่น ถ้าบ่าวสมหมายก็เลย มาถ่ายให้เบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะนี่ เพิ่นว่าบ่มีดอกตึกยี่สิบแปดชั้นนะ หลายอย่างหลายสีเนาะพู้นเนาะโอ้โหเดี๋ยวบ่าวสมหมายจะให้เบิ่งเป็นระยะเป็นระยะไปเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าคลิปมันสิยาวเกินเนาะ สิให้เบิ่งไปยาวๆกันเลยกับตึกนี่พู้ พู้ ป๊าดนี่พี่น้องเอ้ยมึงดูรถรถแมคโครแล่นบนทางปูนพี่น้อง ป๊าดนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดเนาะ ทาสีใหม่หรือว่าเฮ็ดหยังใหม่เบิดเนาะย่อย โอ้โห นี่พี่น้องรถยกคนก็มี พุ่นเนาะ อันนี้คือเพิ่นทาสีเนาะพี่น้องป๊าดทาสีถนน สุดยอดอลังการอีหลีโอ้ถนนเส้นนี้ใหม่นะเออถนนเก่านะแต่ว่ามันทาสีใหม่เนาะ
อืม
โอ้งามเลยพี่น้องเอ้ยพู้ ป๊าด
เออ
ว้า
กดเองเลย
ว นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูทางไปจักข้างบนไปจักข้างล่างแยกซ้ายแยกขวามีเบิดเนี่ยถนนอยากไปทางใดก็เลือกไปเอาเด้อพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิได้มาขึ้นทางด่วนอีกแม่นบ่บัดนี้ <laughs> ขึ้นทางด่วนนี่แหละพี่น้องเบิ่งนี่ทางด่วนอันนี้มีจักสองทางมีสี่ช่องทางเนาะเบิ่งได้นี่อันนี้สองช่องนี่ก็คือ Easy Pass สองสองช่องนั่นคือเงินสดเนาะพี่น้องเงินสดก็สิช้า Easy Pass ก็สิแบบตีดแล้วก็ผ่านเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ไป Let's go บ่าวสมัยฮอดบางนาทับบัดนี้ <laughs> ไปเบิ่งนำกันไปยาวๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งไปยาวๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูนี่ถนนป๊าดโธ่ใหญ่ยาวเส้นนี้คือเส้นยิ่งตรงเลยได้นี่เนาะ
อืม
ต้องฮอดบ้านเฮาเลยเนาะลงทางด่วนบางนาแม่นบ่
ถ้าออกทางนี้มันก็พ้นแล้วชลบุรีไปแล้วนี่
อ๋อแบ่งไปทางนี้คือชลบุรี
ไม่
ไปนี่คือรามอินทราบางนา
ไม่
รามคำแหงไปนี่
ไม่
โอ้โหพี่น้องเอ้ยแยกกันไปอยากไปทางใดก็ไปได้เด้อพี่น้องเอ้ยไปได้เบิดทุกเส้นทางเนาะแต่ไปหาทางลงเอาเองเนาะพี่น้องเบิ่งเอานี่อันนี้ก็สิไปบางนาเนาะพี่น้องนี่ไปบางนาเอาสิไปบางนาเดี๋ยวว่าได้มาขึ้นทางด่วน
อืม
อันนี้ขึ้นนี่วะนี่
เอาเขามันก็ต้องไม่แยกทางเขาสิไปตัว
อ๋อเขาขึ้นตรงนั้นแล้วก็มาแยกวันนี้อีก
เออเขาเสียค่าทางขึ้นทางมา
นี่ ขึ้นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้โหปีดน่ะโอ้สี่สิบห้าเบิร์ดปาโจขึ้นทางด่วนจักสิแม่นจักเทื่อมื้อหนึ่งเนาะโอ้ถนนพี่น้องเอ้ยพุ่นถนนไกวกันอยู่นี่อือหือนี่บ่เขาเอิ้นถนนเหรียญบาทนะนี่เนาะเราสมัยกับโค้งลงไปทางนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้โค้งลงไปประกบลงใส่บ่อนั่นเนาะพี่น้องป๊าดโธ่ถนนงามมาเลยว้าว
มุ่นลิงคิงลิงคิง
เออมุ่นขากะเลียเหรอเหรียญสิบเด้อนี่เนาะ
อืม
ถนนเหรียญเลขสิบเด้อพี่น้องถนนเหรียญสิบนี่แน่นอนลงมาประกอบกันอยู่บัดนี้ป๊าดโธ่นี่อลังการพี่น้องเอ้ยโอ้ทางรถไฟรถไฟก็เต็มเนาะ
อืมเป็นยัง
อือหื อ่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เข้ามาพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมหมายแหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะหรือว่าผู้ใดอยากสนับสนุนบ่าวสมหมายก็ กด Super Thanks ให้บ่าวสมหมายก็ได้เด้อครับขอบมุกขอบคุณหลายๆว่าพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ที่เข้ามารับชมเนาะคลิปนี้บ่าวสมหมายก็จบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะขอกราบคำว่า สวัสดีและสบายดี